สวัสดีครับผมสายดนตรี music ครับ อ่าอยู่กับวินเทจกันต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอตั้งเสียงแป๊บหนึ่ง <coughs> ตัวต่อไปกันเลย ผมมีสาวญี่ปุ่นสวยๆมาฝากนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> สาวญี่ปุ่น เอฟ จี สองศูนย์หนึ่ง <coughs> Japan ตัวนี้สภาพดี สภาพดีมากเลย ตัวนี้สภาพสวยนะครับผม ลงให้เลยสภาพนางฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงตัวนี้ไว้ให้เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับผม ตัวนี้ผมขึ้นให้เป็นสายเบอร์สิบนะ เล่นแบบไม่ต้องไปกดใช้แรงกดเยอะนะครับผม หรือใครแบบอยากเล่นหนักๆ ใช้แรงกดเสียงอ้วนๆทุ้มๆก็หาสายเบอร์สิบเอ็ดเล่นได้เลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ standard ผมจะใช้ให้เป็นสายเบอร์สิบแล้วกัน <laughs> โอเค เสียงดีมาก โคตรชอบเลย Yamaha นะครับผม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง จริงๆเราเล่นเกาก็ได้ เรา picking finger style ก็ได้นะครับผม คือทรง Dreadnought มันเล่นได้หลากหลายแนว เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ลืมลืม ไม่ได้เล่นนาน ก็แจ๋ว Yamaha เล่นได้เหอะ Japan น่าเล่นทุกตัวนะครับผมยกเว้นงานอินโด <laughs> หลายท่านอ่ะผมผมขายวินเทจมาอู้เยอะมากเลยลูกค้าชอบซื้อ Yamaha เอฟ สาม ตระกูล เอฟ สาม ของใหม่เอามามาขอ turn ผมไม่ได้รับ turn นะอันนี้ขอโทษจริงๆ ตัวนี้ เอฟ จี สองศูนย์หนึ่ง นะครับผม Made in Japan สภาพนางฟ้าเลยเต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวเดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนก่อนแจ้งราคาอ่ะลูกค้าดูไปพร้อมๆกันเลยผมไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผมนี่โลโก้สวยมากนะครับผมไม่มีหลุดลอกลูกบิดเงาวับเลยไม่ต้องขัดแล้วนะมาแบบนี้สวยอยู่แล้วนะครับผมขอบขอบอาจจะมีบ้างนะครับผมนักรบย่อมมีบาดแผลเล่นกีตาร์มือสองมันก็ต้องมีริ้วรอยนะครับผมใครไม่อยากให้มีริ้วรอยเลยหามือหนึ่งเล่นได้เลยนะครับผมแต่รุ่นพวกนี้ไม่ต้องไปหาแล้วเขาเลิกผลิตหลายสิบปีแล้วคอ นี่สวยมากนะครับ อ่าไม่มีเยินเลยตัวนี้สภาพนางฟ้ามะฮอกกานีนะครับผม สวยตัวจริงสวยกว่าในคลิปอีกนะครับผมผมก็ไม่มีอะไรจะแจ้งเพราะว่าตัวนี้มันสภาพมันดีจริงๆสภาพดีมากๆเลยแต่ที่เป็นพวกขนแมวอ่ะลูกค้าก็ดูเห็นไหมเอ่ยน่าจะมองเห็นแล้วมั้ง อ่ะ ตามนี้แหละนะครับผมข้างหน้าสวยเลยตัวนี้ลงให้เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับผมสายขึ้นให้เป็นเบอร์สิบ touching <coughs> ตัวนี้ touching ผมจะแต่งไว้ให้ที่ สองจุดห้า กำลังพอดีนะครับผมต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปนะครับผมกำลังพอดีอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน touching ผมแต่งไว้ให้ที่ สองจุดห้า นะนี่ อ่ากำลังดีเลยนะครับผม ไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปผมเป็นคนเล่นกีตาร์ touching ไม่ต่ำนะผมเล่น สามจุดศูนย์ เพราะว่าผมชอบเนื้อเสียงหางเสียงมันยาว อุ้ยเล็บยาว ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมท่านใดแพงบ่นว่าแพงปล่อยผ่านได้เลยให้สำหรับคนที่เขาเล่นคนเล่นเขาก็รู้กันดีแหละนะครับผม สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ สภาพนางฟ้าเลยจริงๆสองศูนย์หนึ่งเสียงดีนะผมชอบมากเลยเคยเคยทำคลิปไปหลายรอบแล้วกีตาร์สองศูนย์หนึ่งเสียงดี ราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ค่าส่งและรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลย ถ้าปลายทางก็มัดจำห้าร้อย ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับผม โอเค ผมไม่ค่อยมีเวลาวันนี้รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ลองอ่านดูนะครับผม ถ้าเจอใน YouTube ทักแชทส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้เลย ฝากด้วยนะครับผม สองศูนย์หนึ่ง Japan ตัวนี้สภาพนางฟ้าน่าจะได้มาสวยสุดกว่าที่เคยได้มาเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ